อุ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย สภาพอากาศ อีพ่ออีแม่ไม่อยากจะเสร็จเลย อ่า ทิ้งขยะก่อนค่ะ ดูสิเนี่ย เห็นไหมถึงได้พาเด็กน้อยไปเก็บผักบ่ได้ จริงๆป้านี้จะพาพวกหนูไปเก็บผักฝั่งขนู้นลูก เพราะอายุเฒ่ามากะ ฮักเด็กน้อยเด็กน้อยไว้หลอกไว้รุ่นกะฮักมันคือลูกคือหลานไปยังสั่นเด็กพี่น้อง เอออยากพามันไป เออลังหามีเด็กน้อยเบิ่งเฮาเฮาก็อยากพามันไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ไปเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันเบิ่งแล้วเด็กน้อย อายุสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอีหยังประมาณนี้เออ นี่ป้านี้มาทิ้งขยะเด้ลูก ป้านี้มาทิ้งขยะขยะมันก็มีรหัสเด้ เอะ ป้านี้มาทิ้งขยะขยะก็มีรหัสจำรหัสได้ไหมเนาะเนาะ จำรหัสไม่ได้ดิก็เปิดขยะบ่ได้เปิดได้แล้ว เดี๋ยวมึงเดียว อย่าพึ่ง มึงจะเฝ้าปิด หามึงเอ้ย อุ้ย ขยะก่อน ขยะมาทิ้ง เนี่ย ได้เมียคนไทยขยะมันจะเยอะบ้านดิฉันเนี่ยขยะเยอะบ้านป้านีขยะเยอะเพราะว่าป้ากินอาหารไทย ปูปูปลาปลาอาหารซีฟอกซีฟู้ด แอนเดียดมาทิ้งขยะให้ไม่ได้เจ็บปวดหลัง เจ็บปวดหลังปวดขา อ่ะ เจ็บปวดหลังปวดขาถึงเวลา ถึงเวลาต้องเปลี่ยน อืม ทิ้งขยะก่อน ถ้าขยะให้เด็กน้อยเบิ้ง นี่ มันก็จะเป็นของ หนังสือพิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดกระป๋องพวกขวดแก้ว ขวดแก้วแยก มันจะแยกขยะดิ ห้องขยะ นอนได้ก็ได้ห้องขยะ จะเข้ามาทิ้งขยะก็มีรหัสกด ตอนป้าไปทำงานตอนป้านีไปทำงาน ในร้านอาหารป้านีก็มาทิ้งขยะอย่างเนี้ย ทำงาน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 เสร็จเวลาหิ้วขยะลงมาทิ้งขยะก็รีบหิ้วหิ้วหิ้วลงมาทิ้ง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 เอออยู่เมืองนอก ขยะรีบเอาขยะมาทิ้งทำงานเสร็จรีบเอาขยะ ขยะเป็นถุง มันถุงดำถ้าเป็นถุงดำใหญ่เอาไว้ก็สิเป็นข้างนอกร้าน ทั้งกล่อง กล่องพลาสติกกล่องใหญ่ๆอ่ะกล่องอาหารเวลาเขามาส่งอาหารส่งอีหยังเนี่ยเขาต้องพับกล่อง ให้ดีเป็นแพ็คๆๆเอาไปทิมข้างนอกเนี่ยร้านอาหารมันก็สิมีขยะแยกแบบนี้แหละเขาเอาไปทิมข้างนอก ทั้งแลนเสิร์ฟทั้งวิ่งทิ้งขยะขยะเสร็จก็ฟ้าวทิ้งขยะให้เขาบ่อยากให้บ่อยากให้อันกุ๊กบ่อยากให้เชฟเขาด่าเขา บ่อยากให้กุ๊กให้เชฟเขาด่าเขาก็ฟ้าวทิ้งขยะให้มันถือใจเขา บ่อยากเฮ็ดงานแบบแบบทะเลาะกันใช่ไหมเขาก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ด เขาเฮ็ดงานหลายเขาก็ได้ความรู้หลายเขาขี้คร้านเขาก็ได้ความรู้หน่อยยังเขาใส่เขาเขาก็ยิ่งได้งานเยอะ ฝนตกจากจากที่ไลฟ์สดเมื่อกี้เลย จะงวดหน้าป้าพาพวกเธอไป เก็บพงเก็บผักใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันเป็นยังไงมันสบายมันสะดวกไหมถ้าเรามีงานทำใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก็สบาย เพราะว่าอยู่เมืองนอกถ้าพูดถึงอ่ะค่าครองชีพมันแพงก็จริงแต่ว่าแต่ว่ามันใส่เงินบ่บ่ค่อยได้ออกบ้านดุคือเมืองไทยเฮาบ่ค่อย บ่ค่อยกินจับจับจับแจบ ค่อยจับจับจับแจบไปเลย นี่ไงที่ป้านี้ไม่ได้พาพวกเธอออกไปข้างนอกป้าจะพาพวกเธอไปเก็บผักกันโอ้ยแล้วพวกเธอจะเห็นผักโขม ผักโขมอันผักตบป้าผักโขมขี้ดอกขี้ดินตามป้านี้เบาละจะพาเด็กน้อยไปเล่นไปเที่ยวเนี่ยเขาก็เฒ่าแล้วเขาอยากเฮ็ดคลิปว่าให้เด็กน้อยเขานัวหัวม่วนไปเพื่อ generation อนาคตต่อไปสายพันธุ์ใหม่ของ ของเด็กน้อยอ้าวเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็อยากให้เด็กน้อยเบิ่งเขาแบบมีความสุขบ่อยากให้เด็กน้อยเบิ่งเขาแบบมีความทุกข์ใครใคร สร้างให้เขามีรอยยิ้มอย่าไปสร้างให้เขามีความเครียด เนาะมีอะไรก็เล่าสู่เด็กน้อยมันฟังโอ้ยมีความสุขกับพี่น้อง ไปป้าจะเข้าบ้านเลยเด้อลูกหลา ป้าจะเข้าอพาร์ตเมนต์ป้าแล้ว ฝนตกฝนตกแบบนี้ก็ สิหัวบ่ค่อยแข็งแรงเด้หัวหมายถึงว่ากำมับ กำมับบ่ค่อยแข็งแรง นิดๆหน่อยๆก็จะเป็นไข้เลือดเข่ามาโอ้ยเป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ตากฝนยังสิเป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเบื้อมาสิย่านสู่ตาย <laughs> ยามที่อ้ายคลายเหงา นั่งโจกหน้าเขา มาเว้าม่วนกับน้อง มากหลายเพลงอยู่เมืองนอกมันก็อยากฟังตั้งแต่หมอลำมันบ่มีหมอลำฟังสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตโควิดเขาก็บ่ให้จัดเออ โอเคป้านีเข้าบ้านก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามป้านีลูกๆหลานๆยังว่าหน้าป้ามีอะไรมาแจกป้าก็จะแจกไปนะลูกนะบ๊ายบายครับผมมีความสุขครับ จ้า <laughs>